สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้เช้าวันอาทิตย์ครับที่ เก้า กรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เวลาลงคลิปตอนนี้คือ หกนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ เข้ามาไลค์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ กดมันทุกปุ่มเลย แล้วก็ท่านท่านใดมีเวลามีเวลาว่างนะครับ หลังจากจบคลิปนี้ให้ช่วยรบกวนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ <laughs> เป็นการช่วยดันช่องไปในตัวนะ เดี๋ยวเช้านี้ขออนุญาตจัดเม็ดฟู่ก่อน คอแห้ง อืม เมื่อคืนนี้โหช่วง หัวรุ่งเรียกหัวรุ่งได้ไหม <laughs> ตีสามตีสี่นะครับโหฝนลงมาแบบหนักนะ แต่ทำให้อากาศเย็นสบายเช้านี้สดชื่นจริงๆนะครับอ่ะ ก่อนจะพูดถึงเกมเมื่อคืนนี้อ่ะไหนๆพูดถึงเกมเมื่อคืนก็พูดถึงเกมเมื่อคืน เมื่อคืนนี้มีการแข่งขันฟุตบอล ยุโรปนะครับ ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์ยุโรปนะ ก็คงจะเป็นโควต้าเกี่ยวกับไปโอลิมปิกหรือเปล่าเนี่ยนะ ประมาณนี้ใช่ไหมบอลยุโรป ยู ยี่สิบเอ็ด ของยุโรปนะครับ ทีมชาติอังกฤษก็ลงชิงชนะเลิศกับทีมชาติสเปนนะ ก็มีนักเตะขวัญใจของเราด้วยครับ เอเมล สมิธโลนะ ลงด้วยนะครับ แล้วก็ สามารถเอาชนะทีมชาติสเปนไปได้นะครับ ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ทำให้อังกฤษเป็นแชมป์ยุโรป ยู ยี่สิบเอ็ด ครั้งที่สาม หลังจากที่ ต้องบอกว่านานโคตรนานเลย ล่าสุดที่เป็นแชมป์ก็คือปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบสี่ แปดสี่เก้าสี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ เกือบสี่สิบปีจริงเปล่าวะเนี่ยโอ้โห โคตรนานเลย โคตรนานจริงๆนะ ชนะสเปนไปครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วก็ทำสถิติตลอดทัวร์นาเมนต์ ไม่เสียประตูเลย โอ้โห สุดยอดแล้วเมื่อวานนี้ เสียจุดโทษด้วยนะ มาเสียจุดโทษตอนช่วงนาทีที่ เก้าสิบ กว่าๆประตู ประตูครับคือเจมส์แทฟฟอร์ดเนี่ยเซฟได้นะ แล้วก็ทำให้ ชนะสเปนไปก็โอ้โห เป็นการฉลองชัยกันอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวสำหรับทีมชาติอังกฤษชุดเล็กนะใช้คำว่าชุดเล็กนะครับ ก็น่าเป็นแหล่งรวบรวมดาวดาวทั้งหลายเลยนะครับ แล้วเมื่อวานนี้ก่อนที่การแข่งขัน คู่นี้จะเริ่มขึ้นเนี่ยแม่นักเตะ Arsenal ครับเมื่อวานนี้ทั้งทีมเลย ต้องใช้คำว่าทั้งทีมอ่านะไป เตรียมชม คืออยู่ในอยู่ในห้องคงคล้ายๆเป็น mini theater ซึ่งจะเตรียมชมการแข่งขันฟุตบอลนัดจริงนัดนี้แหละแล้วก็กัปตันเออร์เดนการ์ดครับรวมทั้งพี่ๆน้องๆโอ้โหแผนภาพมาดูเนี่ยโอ้โหเกือบทุกคนจริงๆนะไคลแฮแวตก็มานั่งอยู่แล้วก็แอบส่องมีใครมั่งนะมีบุกโยซาก้ามานั่งอยู่พี่จอยินโยนะครับแล้วก็ ตัวทาเครุโทมิยาสุครับทั้งโอ้โหทุกเกือบทุกคนเลยนะพี่โทมัส ปาเต้โอ้ก็อยู่ในนั้นด้วยนะครับหลังจากที่คลุมเครือคลุมเครือเหลือเกินว่าโทมัสปาเต้ข่าวมาบอกว่ากลับมาลอนดอนหลายวันแล้วแต่ยังไม่มีภาพแต่ยังไม่เห็นตัวนะครับเมื่อวานเห็นตัวเป็นๆเรียบร้อยแล้วในคลิปที่ว่าหลายท่านคงจะเปิดดูแล้วนะกัปตันเดินกาดก็ อวยพรให้เอมิลสมิธโรครับเป็นแชมป์และในที่สุดก็สมหวังนะก็เป็นกำลังใจ ที่ทีมส่งมาให้กับตัวน้องผมดูแล้วรู้สึกอบอุ่นดีอะนะเอ่อแล้วทั้งสตาฟโค้ชมากันเต็มเลยนะทั้งมิเกลพี่มิเกลต้าทั้งหมดเลยครับแล้วก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะก็เป็นภาพที่ดูแล้วอบอุ่นอย่างสำหรับครอบครัวของ Arsenal ครับเมื่อวานนี้คลายฮาแวร์ตครับหลังจากที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ debut debut นะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีภาพถ่ายแล้วนะครับจากในสนามเรียบร้อยแล้วสำหรับพี่คลายฮาแวร์ตนะครับเป็นการลงภาพเป็น official แล้วจะเห็นไหม อ่า นี่นะครับรอเลยนะ เป็นภาพในสนาม The Emirates Stadium ครับเมื่อวาน Emirates อย่างที่บอกมีการปิด ปิดทั้งวันนะฮะนะในเรื่องของการที่จะถ่าย media ยังไม่เห็นภาพของ ดีแคนไลท์กับยูเลียนทิมเบอร์นะอันนี้เป็นภาพของตัวคลายฮาแวร์ตก่อน คลายฮาแวร์ตจะสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบเก้าลงในลงสนาม ในปีนี้นะครับแล้วก็ เมื่อวานก็มาร่วมเชียร์ด้วย ส่วนอีกสองคนคิดว่าคงติด ติดภารกิจในการที่จะต้องถ่าย media จะบทสัมภาษณ์อะไรของช่อง Arsenal ทั้งหลายเนี่ยและผมคิดว่าวันสองวันนี้เดี๋ยวจะมีภาพออกมาแน่นอนทั้ง ยูเลียนทิมเบอร์แล้วก็ดิแคนไลส์นะครับโอ้ก็เป็นอะไรที่ตรงนี้เราสดชื่นสมหวังตื่นเต้นตื่นเต้นกันนะครับมาดูของในเรื่องของ ยูเลียนทิมเบอร์บ้างนะครับยูเลียนทิมเบอร์เนี่ย หลังจากที่ตรวจร่างกายแล้วเสร็จแล้วเนี่ยจะมาใส่หมายเลขสิบสองนะครับยูเลียนทิมเบอร์จะมาใส่หมายเลขสิบสองเป็นหมายเลขเดิมของพี่วิลเลียมซาลิบานะวิลเลียมซาลิบาปีนี้จะได้ใส่หมายเลขสองนะครับแล้วก็ยูเลียนทิมเบอร์จะมาใส่หมายเลขสิบสองเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ จากสถิติมาครับเขาบอกว่ายูเลียนทิมเบอร์เนี่ยว่าที่นักเตะใหม่ของ Arsenal ครับมีสถิติที่จ่ายบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายอันตรายได้มากถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ มากกว่าเซนเตอร์แบ็กคนอื่นๆในเจ็ดลีกชั้นนำของยุโรปเลยโอ้นะจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายคือในพื้นที่ในอันตรายกรอบเขตโทษน่ะ เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับแต่สามารถจ่ายบอล เข้าไปในพื้นที่อันตรายของคู่ต่อสู้ได้ถึงสามร้อยเก้าสิบเก้าครั้งนะครับ นอกจากนี้ถ้านับเป็นผู้เล่นทุกคนในลีกของเอเลเดบิเซ่ก็คือออ่านชื่ออ่านถูกไหม <laughs> ลีกดิวิชั่นหนึ่งของฮอลแลนด์แล้วกันครับก็เรียกเอเลเดบิเซ่ <laughs> นะ ตัวทิมเบอร์ยังครองอันดับหนึ่งถึงสามสถิตินะครับได้แก่ สัมผัสบอลมากที่สุดในลีก สามพัน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครั้งครับ ผ่านบอลสำเร็จมากที่สุดครับ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ครั้ง ส่งบอลไปข้างหน้ามากที่สุด เก้าร้อยสอง ครั้งครับ โอ้โห เป็นเซนเตอร์แบ็กที่ ถูกยกย่องว่าสามารถพาบอลขึ้นหน้าได้ดีมากๆ มากๆที่สุดคนหนึ่งครับ เนื่องจากตัวเองมีความเร็วความคล่องตัว และสามารถขยับไปเล่นเป็นแบ็คขวาหรือมิดฟิลด์ได้ด้วยนะครับ โอ้โห นะ แม่นะ ทิมเบอร์ขึ้นขวา ชินเชนโก้ขึ้นซ้ายเวลาเราเล่น back inward เกมรุกนะ โอ้โหผมว่ามันน่าดูเลย <laughs> นะครับ นี่คือถึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ พี่มิเกล อาร์เตต้า ถึงไม่ถึงอยากได้ตัวของยูเลียนทิมเบอร์นะครับ โอ้โหใบยี่สิบสองขวบนะ แล้วก็ กำลังห้าวกำลังมันกำลังแบบ ผมได้ไปได้ไปดูอย่างที่บอกได้ไปดูหลังจากที่ มีข่าวเข้าไปดูคลิปเก่าๆในสโมสรอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับ โอ้โหแม่งแม่งบุกแม่งสู้จริงๆสำหรับยูเลียนทิมเบอร์นะครับ ก็ถือว่าเราได้ตัวนักเตะคนนี้มาถือว่าดีเลยทีเดียวเพื่อมาเติมแต่ง เมื่อวานนี้ก็พูดถึง นักเตะทั้งสองทีมแล้วนะครับ ไม่ใช่นักเตะสองทีม นักเตะ Arsenal ทั้งสองชุดทั้งสองชุดทั้งชุด บี เอ และ B นะครับ เลือกใช้เอาตามแต่ละสถานการณ์ละกันว่าสถานการณ์ตอนนั้นควรจะเอาตรงไหนนะฮะนักเตะทุกคนนะครับต้องบอกอย่างนี้ ถึงแม้ว่าจะอยู่ทีม B ทีม A ทุกคนจะต้องมีการแข่งขันกันนะครับแม้ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูนะไม่ว่าจะเป็นทางแบ็คขวาเนี่ยทาเคโฮโรโทมิยาสุจะต้องมาแข่งกับตัวของ พี่เบนไว้นะจะต้องรีดความสามารถมาทั้งในเรื่องของระบบการซ้อมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแท็กติกต่างๆเนี่ยเบนไว้จะต้อง แข่งกับโทมิยาสุในขณะที่ทิมเบอร์ก็อาจจะเป็นตัวสอดแทรกในทางขวาได้ด้วยนะครับมันมีมันมีหลายตำแหน่งหลาย choice คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเองครับไม่ว่าจะเป็นกราเบน มากันเยสครับวิลเลียมซาลิบาแม้กระทั่งทิมเบอร์และก็เควีออเนี่ยโอ้โหทั้งสี่คนนี้คงจะต้องแย่งชิงนะโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดแย่งชิงให้เข้ากับระบบพี่มิเกลเจต้าที่สุดเพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ให้เจ้านายบอสใหญ่หรือพี่ต้าเนี่ยไว้วางใจในการที่จะหยิบลงสนามนะครับ ผมยังไม่ฟันธงว่าใครจะเป็น สิบเอ็ด คนแรกตัวจริงนะแต่นี่เป็นชุด A ชุด B ก่อนนะสี่คนเคแลนเทนี่ครับก็สามารถที่จะต้องใช้ความสามารถทุกอย่างจะต้องมาเบียดต่อสู้กับ โอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้นะครับจะต้องบีต้องต้องอย่างเงี้ย คือการที่เรามีนักเตะเยอะมันทำให้นักเตะทุกคนอยู่เฉยไม่ได้อะไอ้คิดว่าจะเป็นตัวจริงแน่ไม่ได้เว้ยมองข้างๆโอ้ยมาแล้วเว้ยขยับมาแล้วนะเพราะฉะนั้นโอ้สนุกแน่ครับกองกลางสามตัวเนี่ยตอนนี้เรามีทั้งหมดหกคน นะมีทั้งหมดหกคนครับแต่จะเลือกใช้แค่สามโอ้โหเพราะฉะนั้นเป็นการแข่งขันที่สนุกแน่นอนนะดิแคนไลท์ครับคายฮาแวตกัปตันเออร์เดนการ์ดครับพี่โทมัสปาเตพี่จอกินโยแล้วก็สมิธโลพวกเนี้ยยังอยู่ในกลุ่มเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกตัวรับอยู่นะจะต้องใช้อยู่ที่ว่าพี่มิเกลต้าจะใช้ตัวรับกี่ตัวใช้หนึ่งหรือสองนะหรือว่าใช้ตัวรับตัวเดียวแล้วเกมตัวรุกบุกเลยนะเพราะฉะนั้นทั้งหกคนเนี้ยต้องมีการแข่งขันอย่างสูงแน่นอนครับมาร์ติเนลลี่เองครับมาร์ติเล่เองอ่ะอยู่ทางซ้ายแต่คนที่จะคอยมาแย่งในตำแหน่งนี้ในฤดูกาลนี้ก็คือเลอันโดทอสซา <laughs> นะทอสซาเองอ่ะความสามารถเอกอุอยู่แล้วหลังที่เราเห็นครับเล่นได้หลายตำแหน่งซ้ายก็ได้ขวาก็ดีกลางก็เด่นหน้าเป้ากูก็เล่นได้ <laughs> สารพัดตำแหน่งจริงบูกโยซาก้าครับจะต้องเจอลิสเนลสันแน่ๆนะเจอลิสเนลสันและเผลอๆจะต้องเจอเลอันโดทอสซาด้วยเพราะฉะนั้นบูโยบูโยซาก้าจะต้องรีดฟอร์มนะต้องรีดฟอร์มเพราะต้องยอมรับตรงว่าใน ชั่วโมงนี้วินาทีนี้เบอร์หนึ่งทางขวาเราก็คือพี่บูโยซาก้านั่นเองนะครับอยู่ที่ใครจะมาเบียดได้คาเบียนเชซุสครับคงจะต้อง โชว์ฟอร์มให้ดีให้หนักเลยเพราะว่ามีทั้งเอ็ดดี้เอ็นกเทียแล้วก็มีฟาบิโอบาโลกันนะครับคอยจ่อก้นอยู่นะอันนี้ยังไม่นับถึงนักเตะใหม่ที่เรากำลังจ้องจ้องอยู่นะครับยังไม่มีข่าวอะไรแบบจริงจังนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่สามารถที่จะ ฟันธงอะไรได้นะเอาตอนนี้ก่อนเอานักเตะที่มีนะตอนนี้ก่อนนะอ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับ เมื่อวานนี้การตรวจสุขภาพตรวจร่างกายทุกอย่างเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะนั้นก็เดี๋ยวรอการเปิดตัวครับ Arsenal เองเมื่อวานนี้อย่างที่บอกครับเราสามารถต่อ ต่อสัญญานักเตะทีมวัยรุ่นได้เรียบร้อยแล้วนะเมื่อวานเป็นสองคนสุดท้ายก็คือลายของลิสเนลสันแล้วก็เป็นลายของตัวของ วิลเลียมซาลิบามาดูวัยรุ่นแก๊งวัยรุ่นหก หกคนนี้ที่เพิ่งต่อสัญญาไปนะครับต่อสัญญาไปคนแรกคือกาเบียนมาร์กาเยสมาร์กาเยสถือเป็นวัยรุ่นไหมยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ <laughs> เป็นคนแรกที่ต่อไปนะครับ กาเบียนมาร์กาเยสครับกองหลังของเราครับต่อสัญญาไปนะตอนนี้เมื่อวานมีหลายคนอยากจะรู้นะว่านักเตะของเราตอนนี้ต่อสัญญาไปต่อต่อต่อเนี่ยไปต่อไปถึงเท่าไหร่นะ กาเบียนมาร์กาเยสครับต่อสัญญาไปจนถึงปีสองพันยี่สิบเจ็ดโอ้โหยาวๆไปเลยสี่ปียาวๆอ่ะนะอยู่ยาวๆไปเลยครับ กาเบียนมาร์ติเนลลี่ครับนี่ที่หลายคนบอกกาเบียนมาร์ติเนลลี่ต่อสัญญาไปเรียบร้อยครับต่อไปจนถึงปีสองพันยี่สิบเจ็ดและก็บวกหนึ่ง option ในการขยายสัญญานะมีบวกหนึ่งให้ด้วยนะครับนะแอรอนเดมเดลครับตามมาติดๆครับต่อสัญญาถึงปีสองพันยี่สิบหกนะแล้วก็บวก option อีกหนึ่งปีนะบูกโยซาก้าครับโอ้โหที่รับเงินเป็นหลายแสนเลยที่ล่าสุดของบูกโยซาก้าเนี่ยต่อสัญญาไปจนถึงปีสองพัน ยี่ ยี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยนะครับลีสเนลสันเมื่อสองวันก่อนนี้ครับต่อสัญญาไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมกับบวกออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปีครับและของสุดท้ายล่าสุดเลยครับวิลเลียมซาลิบานะครับต่อสัญญาไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ แก๊งวัยรุ่นอยู่ครบ อยู่ครบเลยนะอ่ามีฟาบิโอวิอาร่าด้วยนะครับเป็นแก๊งที่ที่เราเคยเห็นที่เคยบอกไปนะครับตอนนี้สิ่งที่จะต้องทำแน่ๆคือการที่จะ ต่อสัญญายื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับพี่กัปตันเออเดนการ์ดนะครับเหลืออีกสองปีแต่คิดว่าเดี๋ยวพี่มิเกลเตต้ากับพี่เอดูกัสปานครับ มอบ สัญญาใหม่ให้กับ พี่ กัปตันเออร์เดนการ์ดอย่างแน่นอนครับก็เดี๋ยวรอดูว่าเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่ <laughs> เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น <laughs> เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะก็โอเคสำหรับตอนนี้นะครับอ้าวสิ่งที่จะเริ่มทำต่อไปในตอนนี้ก็คือหลังจากที่แล้วเมื่อวานนี้มารวมตัวกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันสองวันนี้จะเปิดตัว จะเปิดตัวครับแล้วก็จะเตรียม เตรียมที่จะเดินทางไปเยอรมันนะครับไปเยอรมัน เพื่อที่จะลงแข่งขันกับแนนแบกเขาจะเขาใช้ว่านูเรนแบกเนินแบกนี่แหละในวันที่สิบสามกรกฎาคมครับหลังจากนั้นเนี่ยอยู่เยอรมันอยู่อีกสัก ไม่กี่วันก็จะเดินทางเหินฟ้าไปนะครับอเมริกานะเป็นการทัวร์อเมริกาในระหว่างวันที่ยี่สิบนะยี่สิบถึงยี่สิบหกกรกฎาคมครับรวม ลงอุ่นเครื่องกับทีมรวมดาราของเมเจอร์ลีกครับแล้วก็เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยการเจอบาร์เซโลนาเป็นการชิมลางก่อนโอ้โห นะไม่ต้องห่วงครับอาร์เซนอลเรา ที่หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่จะมาเอเชียจะมาเอเชียนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าตลาดของ อาร์เซนอลนะตอนนี้ต้องยอมรับตามตรงว่าอยู่ที่อเมริกานะไปรีบไปโกยเงิน <laughs> ใช้ไปเยอะแล้วก็ต้องเอาเงินเข้ามาบ้างนะหลังจากที่เตะกับบาร์ซ่าแล้วก็บินกลับมาอังกฤษครับเพื่อมาเตะ เอมิเรตครับกับโมนาโกยอดทีมจากฝรั่งเศสครับในวันที่สองสิงหาคมและเตรียมที่จะเปิดฤดูกาลด้วยการเตะชิงโล่คอมมูนิตี้ชิลด์ครับในวันที่หก สิงหาคมครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะอันนี้ก็คือโปรแกรมคร่าวๆนะครับสำหรับ ทีม Arsenal ของเราหลังจากที่บรรลุเรื่องของการ ซื้อนักเตะอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต่อสัญญาอะไรเรียบร้อยที่บอกว่าเป็น week ที่วุ่นวายนะเป็น week ที่วุ่นวายนะครับ เดี๋ยววันสองวันนี้ก็จะตามเรื่องของการ โชว์ตัวของยูรินทิมเบอร์กับดิแคนไลท์นะแล้วก็คงจะมีภาพต่างๆเมื่อวานนี้ภาพในการสนามซ้อมนะครับผมดูแล้วผมแบบโอ้ผมมีความสุขในการดูดูดูภาพนักเตะจริงๆมากันครบนะมากันครบเออเดนการ์ด จอร์จินโญ่พี่โทมัสปาเตนะครับถือว่าตอนนี้เรา full team จริงๆและไม่มีใครมีอาการบาดเจ็บเลยถือว่าสมบูรณ์ peak สุดๆนะครับทีนี้แหละครับก็อยู่ที่พี่มิเกลเดต้าในการที่จะนำทีมไปเตะ pre-season สี่ห้า แมตช์เนี่ยจะผสมผสานทีมยังไงจะใช้ใครลงตำแหน่งไหนนะครับคงจะได้ลงกันเกือบทุกคนแหละแต่ว่าพี่มิเกลเดต้าก็น่าจะมีสิบเอ็ดตัวแรกอยู่ในใจแล้วล่ะว่าใครจะเป็นสิบเอ็ดตัวแรกแต่ทุกปัจจัยมันเกิดได้ตลอดครับนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างใครจะโชว์ฟอร์มดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยสมิธโลหลังจากที่ เตะเสร็จเมื่อวานนี้ผมไม่แน่ใจว่าคงได้พักก่อนนะแล้วก็คงจะบินไปบินไปสมทบที่เยอรมันหรือว่าบินตามไปที่อเมริกาเลยเพราะว่าคงได้พักอีกนิดนึงอะ <laughs> นะเด็กอะหรือว่ามันห้าวขอไปต่อเลย <laughs> ก็ แล้วแต่นะครับว่าเขาจะยังไงอ่ะมาเรื่องของ <coughs> ขออนุญาตครับ ขอย้อนไปเรื่องของ <coughs> นักเตะ <coughs> โอ้ย <coughs> ย้อนไปเรื่องของนักเตะที่เคยมีข่าวกับเรานะ ต้องต้องดูว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีเลยสำหรับมอยเซสไคเซโด สถานการณ์ไม่ดีไงผมจะเล่าให้ฟัง ตอนที่เป็นข่าวกับ Arsenal นะครับตัวไคเซโดเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าผมมองว่าพวกเขาเข้าใจนะว่าทำไม ถึงอยากจะคว้าตัวผมไปโอกาสพิเศษอย่างเงี้ยผมไม่ยอมให้พลาดแน่นอนนะครับแต่แล้ว ตัวไคเซโดเองเนี่ยไบรตันต่อสัญญาพอต่อสัญญาระยะยาวเสร็จปุ๊บไบรตันต้องการหนึ่งร้อยล้านเราถอย <laughs> เราถอยจนถึงเป็นที่มาของดิวดีแคนไลท์ไคเซโดก็เลยค้างเติ่งพอค้างเติ่งเสร็จปุ๊บล่าสุดมีข่าวกับเชลซีจำได้ไหมที่มีข่าวมีข่าวกันมาอยู่เนี่ย พอมีข่าวกับเชลซีเชลซีปุ๊บ มอยเซสไคเซโดกดติดตามสโมสรเชลซีทุกคนเลยแต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้สโมสรเชลซีปฏิเสธครับเพราะไบรตันเสนอที่จะขายฟังดีๆนะครับไบรตันเสนอที่จะขายไคเซโดให้กับเชลซีด้วยมูลค่าหนึ่งร้อยล้านเช่นกัน ตอนนี้เชลซีไม่เอา <laughs> ไม่เอา นะ เพราะฉะนั้นทำให้ไงครับไคเซโดไม่มีโอกาสย้ายเลย หมดสิทธิ์โอกาสย้ายแล้วตอนนี้เพราะทั้ง Arsenal ไม่เอาแล้ว Arsenal ไปเอาทางนู้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็เชลซีตอนนี้ถึงแม้จะมีการ ขายนักเตะไปแต่ว่าปฏิเสธไปเรียบร้อยเชลซีปฏิเสธปฏิเสธข้อเสนอ หนึ่งร้อยล้านปอนด์ของไบรตันแล้วนะครับเพราะนั้นโอ้โหตอนนี้ต้องจับตาดูสถานการณ์ของตัวของ ไอ้ไคเซโดจริงๆนะครับเพราะนั้นก็นะมันอาจจะไม่เกี่ยวกับเราแต่ว่านิดนึงแหละเมื่อคืนนี้นะครับ เรามีบอลอุ่นเครื่องหลังจากที่ นักเตะหลายคนได้ไปฟิตซ้อมกันที่สนามที่ลอนดอนคูนี่เรียบร้อยแล้วนะครับมีบอลอุ่นเครื่องนะเมื่อคืนนี้เนื่องจากสนามซ้อมของวัตฟอร์ดนะครับวัตฟอร์ด <laughs> เจ้าแตนอารวาสเนี่ยนะนะอยู่ใกล้ๆก็เลยยกพลมาอุ่นเครื่องกับทีม Arsenal เราครับก็มีการ ส่งนักเตะลงไปหลายคนนะสำหรับ Arsenal นะครับมีทั้งหลายหลายคนเลยอะลงไปยืดเส้นยืดสายนะครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งกับวัตฟอร์ดนะแล้วก็โดยที่มาควินยอส <laughs> สามารถที่จะยิงประตูได้ด้วยนะครับมาควินยอสที่ใครๆก็บอกว่าเอ๊ะจะไปยังไงจะอยู่ไหมจะไงไหมนะครับก็แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ลงโชว์ฟอร์มให้กับ Arsenal เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยิงตีเสมอให้กับ Arsenal นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสถานการณ์ของน้องมันจะเป็นยังไงจะ ยืมตัวไหมจะต้องไปอยู่ในยืมตัวอยู่ไหมหรือว่าจะยังไงนะครับโหก็ แม้แต่อายุยังน้อยแล้วของดีนะเมื่อเมื่อปีแล้วก็ไปนอริชซิตี้นะครับก็โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะอ่ะอีกคนนึงครับที่ผม อืมรู้สึกเลยว่าทำไม ขออนุญาตแตะต้องทีมอื่นหน่อยนะครับผู้รักษาประตูครับดาวิดเดเคอาครับหลังจากที่อยู่กับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาสิบสองปีนะ กลายเป็นนักเตะ free agent ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับด้วยการที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเสนอ เสนอข้อสัญญาใหม่ให้นะครับด้วยการลดค่าเหนื่อยลงแล้วก็ เดวิด เดเคอารับข้อเสนอนั้นแล้วนะพอรับเสร็จปุ๊บแมนยูยกเลิกอันนั้นใหม่แล้วก็ยื่นอันใหม่ให้รับต่ำกว่าเดิมอ่ะโอ้โหผมไม่ได้คิดว่าทำไมคุณทำกันอย่างนี้นะเออจนในที่สุดประกาศแยกทางกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็น official เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดาวิดเดเคอานะเป็นนักเตะที่เซอร์อเล็กเอามาใช่ไหมเออเป็นดาวิดเป็นผู้รักษาประตูจอมหนึกชาวฝรั่งชาวสเปนเลยจริงๆสำหรับประตูคนนี้นะก็ เสียดายนะเราก็มีความเสียดายว่าโอ้โหสโมสรน่าจะปฏิบัติให้เต็งเนาะแล้วผมไม่แน่ใจนี่เล่นเกินสิบสองปีน่าจะมี test test นั่นเขาเรียกแมตช์การกุศลเอ้ยไม่ใช่แมตช์อำลา testimonial match ใช่ไหมเออเพราะมันเป็นประเพณีของเขาไม่รู้ว่าจะได้มีเปล่าเนี่ยนะแล้วก็ประกาศยุติเส้นทางกับ แมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อุ้ยเสียดายจริงๆนะครับโอเคสำหรับเช้านี้คงประมาณนี้นะหมิ่งก็บอกเลยบอกว่าน่าเห็นใจจริงๆเพราะว่ามีโอกาสช่วงนั้นนะมีโอกาสที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดนะครับแต่ว่ามีเหตุอะไรพลิกผันหน่อยก็เลยไม่ได้ไปจนทำให้ตอนนี้กลายมาเป็น free agent เรียบร้อยแล้วแม่ Arsenal ไปดึงมาไหมแต่ว่าค่าเซ็นสัญญาค่าเหนื่อยคงจะเยอะอยู่พอสมควรแหละเอามาทำไมก็ไม่รู้นะ <laughs> สามสิบ กว่ากว่าๆด้วยนะ เรียบร้อยนะครับส่วนพี่กรานิตชาก้าก็ไปเปิดตัว เป็นนักเตะลีเวอร์คูเซ่นอย่างเรียบร้อยแล้วครับเป็นการ เข้าไปอยู่ในสนามแล้วก็ไปถ่ายภาพนะพาครอบครัวลูก และภรรยาไปถ่ายภาพในสนาม ในลีเวอร์คูเซ่นเรียบร้อยแล้วนะครับท่ามกลาง การต้อนรับของเจ้าที่ระดับสโมสรใหญ่ๆเลยของ ลีเวอร์คูเซ่นก็ทำให้เออ ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งครับที่เดินทางอีกเส้นทางหนึ่งที่เราคงจะต้องตามเชียร์สำหรับพี่กรานิตชาก้านะแล้วก็เดี๋ยวลองตามเมื่อวานนี้พี่น้องบอกว่าเดี๋ยวให้วิเคราะห์ แผงขุมกำลังเราเพื่อที่จะสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หน่อยได้ไหมเมื่อวันก่อนผมวิเคราะห์ไปแล้วถึง กองหลังเอ่อกองกลางสามตัวที่คาดว่าจะเป็นตัวจริงเดี๋ยวรอให้นิ่งอีกนิดนึงนะครับรอให้นิ่งรอให้ ทุกถึงอย่างมันเข้าที่เข้าทางจริงเรื่องของการเข้าออกทั้งเขาและเรานะเดี๋ยวจะมีมับมีขุมแผงขุมกำลังกองหลังแล้วก็แผงหน้าเดี๋ยวจะนำมาเลยเปรียบเทียบกันระหว่างพวก Big Four เอาทีมเดิมนี่แหละไม่ว่าจะเป็น แมนซิตี้แมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับเอาแค่นี้แล้วก็ทีมเราเอาแค่สี่ทีมนี้ก่อนเพราะว่าในตัวของทั้งสเปอร์ทั้งของเชลซีตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่แบบชัดเจนอะไรมากมายเท่าไหร่นิวคาสเซิลอีกทีมหนึ่งครับกำลังซุ่มต้องใช้คำว่ากำลังซุ่มหลายคนถามว่าทำไมนิวคาสเซิลโอ้โหทำไม เงียบเงียบ <laughs> ทำไมเงียบเงียบผมว่านิวคาสเซิลเขาไม่เงียบหรอกครับแต่ว่านิวคาสเซิลน่ะต้องยอมรับว่าหลังจากที่ท่านชีค ท่านชีคใช่ไหมอ่าท่านชีคเข้ามาเนี่ยในสองปีล่าสุดเนี่ยนิวคาสเซิลเองเนี่ยใช้เงินไปเยอะ อ่าปีแรกเข้ามาเนี่ย เข้ามาเข้ามาแล้วทำให้ทีมรอดตกชั้นปีที่ซื้อโจวิลล็อกเราไปอ่ะนะปีที่ซื้อโจวิลล็อกเราไปแล้วก็มีทั้งซื้อกิลมาไลท์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ปีปีที่แล้วที่ผ่านมาก็ใช้เงินไปเยอะ คิดว่าต้องพูดง่ายคือตัวแดงทะลุ <laughs> รายจ่ายมากกว่ารายรับอะครับตัวแดงเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาจะทำอะไรอ่ะ มันจะต้องระมัดระวังในเรื่องของตัว เอฟ เอฟ เอ นะครับในเรื่องของ Financial Fair Play เพราะนั้น เดี๋ยวคอยดูผมว่าเดี๋ยวเขาเขาคงจะต้องจัดการอะไรได้แล้วก็คงมีการเสริมทีมอ่ะหลายคนบอกเฮ้ยทำไมนิวคาสเซิลเงียบเขาไม่เงียบหรอกแต่ตอนนี้มันเรื่อง เอฟ เอฟ เอ เรื่องสำคัญนะเพราะตัวเองจ่ายเงินไปไม่ได้จ่ายเงินไปมากไม่ได้นะครับเพราะนั้น อธิบายคร่าวๆกัน เอฟ เอฟ เอ ก็คือ คุณจะต้องเอาเงินจากรายได้ของสโมสรมาซื้อนักเตะเท่านั้นเอาให้ง่ายแค่นี้ค่าตั๋วค่าสปอนเซอร์ค่า broadcast ทั้งค่าซื้อขายนักเตะซื้อค่าขายนักเตะตั๋วเข้าสนามสปอนเซอร์นะครับถึงเนี่ยพวกเนี้ยถึงจะเอามาซื้อนักเตะนะนึกออกว่าไม่ใช่เอาเงินของเจ้าของมาลงตูมเลยไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะเป็นการผิดกฎนะอ่าเป็นการผิดกฎเพราะนั้นต้องเอารายได้ นะของสโมสรนะมาซื้อนักเตะเพราะนั้นตอนนี้นิวคาสเซิลเองคงจะต้องระมัดระวังเรื่องนี้เลยทำให้ค่อยๆเดินเรื่องแบบเงียบๆ <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับมีสกู๊ปอีกหลายๆสกู๊ปเลยที่เตรียมไว้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่าเปรียบเทียบกลุ่มกำลังแล้วก็โอ้โหล่าสุด ล่าสุดเลยมีสกู๊ปพิเศษเรื่องของความสนิทที่เชื้อระหว่างพี่มิเกลอาร์เตต้ากับพี่ชาวีอลองโซนะครับโอ้โหทั้งคู่สนิทกันมีภาพมาตั้งแต่สนิทกันตั้งแต่เด็กอ่ะ เด็กแบบเด็กเป็นเด็กเด็กทั้งเด็กมากอ่ะเจ็ดแปดขวบอ่ะแต่ลงเล่น เป็นยุวชนทีมเดียวกันแล้วไปเล่นสโมสรทีมเดียวกันแล้วตอนก่อนที่จะแยกย้ายนะแยกย้ายเสร็จปุ๊บก็กลับมาเจอกันอีกนะแล้วทีนี้ก็มีแยกย้ายอีกทีนึงนะเดี๋ยวไว้ทำสกู๊ปพิเศษความสนิทที่เชื่อกันนะมันทำให้ดีลของพี่กนิษฐ์ชาก้าถึงเกิดขึ้นไงครับแล้วก็ก็เลยแซวๆแบบโอ้สนิทกันอย่างนี้ขอมุสซาดิยาบี้มาสักคนได้ไหม ใช่ไหมมุสซาดิยาบี้ที่อยู่ลิเวอร์คูเซ่นไหนตัวเก่งๆนะครับก็ประมาณนี้นะท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับรู้ว่าวันหยุดก็หลายๆคนก็คงจะมีติดภารกิจอะไรไปยอดดูก็อาจจะน้อยลงมาหน่อยนะครับแต่ว่าช่วยกันกลับมาดูด้วยเฉพาะ อี พี สอง อี พี ที่ผมตั้งใจทำในเรื่องของ สถานะการเงินของเราว่าเกิดจากอะไรที่ทำไมถึงอยู่ๆเรามีเงินซื้อมาสองร้อยล้านได้อะไรประมาณนี้ ทำไว้แล้วเมื่อสอง อี พี ที่แล้วก็รบกวนกลับเข้าไปดูกันหน่อยนะครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุขครับท่านใดถ้าพักผ่อนก็พักผ่อนอย่างมีความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยครับฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับแล้วก็ ส่งกำลังใจไปกับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศเลยครับท่านปฏิบัติหน้าที่ให้กับประเทศชาติจริงๆสุดยอดอยู่แล้วครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมคิดว่าพรุ่งนี้คงมีภาพอะไรต่างๆมาฝากอีกเยอะเลยนะสถานการณ์ต่างๆตอนนี้กำลังชื่นมื่นเลยนะครับมีความสุขกันครับสวัสดีครับ